ตอนที่ห้าสิบสาม หยุด สวยแท้ๆ ในฝันเกือบจะได้เห็นหน้าเขาแล้ว เขาเพิ่งจะใช้มือรองหัวข้าเพื่อไม่ให้สน เมื่อกี้ข้าหยุดรถมากระทันหัน เพราะเด็กคนหนึ่งนายท่านไม่เป็นอะไรนะ ไม่เป็นอะไรรีบไปเถอะ ตำหนักเจ้าหยาง เมื่อวานฮ่องเต้มอบตาทหารให้ท่านอ๋องจิน ขอแค่ได้ตาทหารจากท่านอ๋องจินมา ท่านก็จะไร้เรื่องกังวลแล้ว ไม่ง่ายแบบนั้นหรอก น้องเจ็ดตั้งแต่เล็กไม่สนิทกับข้า ของแบบนี้คิดจะเอาก็เอาได้เหรอ น้องเจ็ด เจ้าได้ยินแล้วหรือ น้องเจ็ด เก้าอี้นั่นช่างอัศจรรย์ยิ่ง แถมยังมีประโยชน์ขนาดนี้ ช่างที่ทำสร้างฝีมือดีแท้ ฮ่าฮ่าฮ่า พี่สาม เก้าอี้ตัวนี้ พระวรสายาเป็นคนทำให้ข้าเอง ถ้าท่านอยากชมก็ชมนางเถอะ พลิกฝั่งไวมาก ตอนแรกเจ้าไม่ได้พูดแบบนี้ เสี่ยวทำเพื่อเจ้าพิการนี่ขนาดนี้ พระวรสายาเจ้าอิงเชิญท่านอ๋อง และพระวรสายาเข้าเฝ้า พระวรสายาอ๋องอี้โปรดหยุดก่อน พระวรสายาเจ้าอินไม่ได้เชิญท่าน เชิญท่านตามข้าน้อยไปดื่มชาที่ห้องรับรองเถิด ข้าก็เป็นพระวรสายาเช่นเดียวกับเสี่ยว พระราชสายาปฏิบัติต่างกันขนาดนี้ เจ้าเสี่ยว แม้กระทั่งหลังแต่ง เจ้าก็ยังจะกดหัวข้าอยู่อีก เก้าอี้นี้ช่างอัศจรรย์จริง ไม่ต้องมากพิธี ข้าจะพูดตรงๆ ลูกจินมอบตาทหารให้ข้าเถิด ตาทหาร ลูกทำไม่ได้ ตาทหารนี่ ลูกแค่ดูแลแทนเท่านั้น ท่านพ่ออาจจะเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้ หากท่านพ่อต้องการตาทหาร แล้วลูกนำให้ท่านไม่ได้ สุดท้ายทำให้ท่านแม่ต้องมีเอี่ยว ข้าคงเป็นลูกอกตัญญู อย่ามาตุกติกกับข้า เรื่องอื่นเจ้าไม่ต้องสน ข้ารู้หน้าที่ดี เจ้าแค่ส่งตาทหารมาให้ข้าก็พอ ถ้าข้าต้องการแล้วเจ้าไม่ให้ ถึงจะเป็นอกตัญญูของจริง ยากที่จะทำตามรับคำสั่งตาทหาร ให้นางไม่ได้ แต่นางเป็นแม่ของข้า ตาทหารไม่ได้อยู่กับลูกที่นี่ งั้นอยู่ไหน อยู่ พระราชชายา ตาทหารอยู่กับข้า ข้าเป็นคนดูแลแทนเขาตอนที่ห้าสิบสี่ ตำหนักเจ้าหยาง เหมือนเขาไม่อยากจะมอบตาทหารให้กับพระราชชายาเจ้าอิน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ พระราชชายา ตาทหารอยู่กับข้า ฮะ รีบเอามาให้ข้า มอบตาทหารให้นาง หลังจากนั้นก็จะไปตกอยู่ในมือท่านอ๋องอี้สินะ ตาทหารอยู่ในมือท่านอ๋องจินจะดีต่อตำหนักเจียงที่สุด ข้ามอบให้ท่านไม่ได้ ขอประทานอภัย ดูแล้วที่ตำหนักเจียงมอบตาทหารออกมาคงเป็นแผนสินะ พวกเจ้าตำหนักเจียงคงยังมีอำนาจอยู่ในมือ เจ้ายังเห็นราชวงศ์อยู่หรือไม่ เพราะในใจข้าน้อยมีฮ่องเต้ พระราชชายาจึงไม่สามารถมอบตาทหารให้ได้ แต่อดีตพระราชชายาห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมือง หากท่านถูกเหล่าขุนนางนินทา คงเป็นความผิดของข้า ไม้อ่อนไม่ยอมอยากได้ไม้แข็งสินะ โห ท่านพี่ ที่นี่คือคืนดีจัง พวกท่านคุยอะไรกันนะ พวกเราปรึกษา พวกเราปรึกษาเรื่องเก้าอี้ใหม่ของน้องเจ็ดอยู่ เก้าอี้มีล้อ เป็นอะไรที่ประหลาดจริงๆ เสียดายที่ทำจากไม้ธรรมดา ไม้พวกนี้ก็เหมือนกับคนนั้นแหละ ที่มีทั้งดีและไม่ดี แม้ภายนอกจะดูดี แต่ก็ปิดบังความต่ำไม่มิด ใช่ขอรับ ไม้ธรรมดาแบบนี้ไม่เหมาะกับน้องเจ็ด หรือว่าท่านอ๋องอี้ไม่รู้ว่าพระสนมหลานกำลังพูดถึงพระราชชายาเจ้าอิน พระสนมหลานพูดแบบนี้ฮ่องเต้คนก่อน ก็มาจากคนบ้านจนนะ หรือว่าท่านกำลังพูดถึงฮ่องเต้คนก่อน ข้าเปล่านะ เจ้าอย่าพูดมั่วซั่วสิ ผู้ใหญ่กำลังคุยกัน เด็กอย่ามายุ่ง อย่าคิดว่าพูดแทนข้าแล้วข้าจะใจอ่อน ข้าให้เวลาพวกเจ้ากลับไปคิด แล้วอย่ามาโทษว่าข้าใจร้าย ใจร้าย นี่เป็นคำพูดที่แม่จะพูดกับลูกหรือ วันนี้พอแค่นี้ พวกเจ้ากลับไปก่อนเถอะ ลมอะไรพัดสนมหลานมาที่นี่ ฮ่องเต้มอบผ้าให้ข้า เลยอยากนำมาตัดเสื้อผ้าให้สารเลอ แต่ข้ากำลังคิดอยู่ว่าจะตัดลายอะไรดี เรากลับกัน พระสนมหลานมาแบบแปลกๆ พระราชชายาเจ้าอินก็มีท่าทีแปลกๆ พระสนมหลานเคยเป็นใครมาก่อน นางเป็นน้องสาวของเสนาบดีเสิน แต่แม่ข้านั้นไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ เพราะความรักของท่านพ่อ นางถึงได้ตำแหน่งพระราชชายา ถึงว่า พี่เสี่ยว ข้า ข้าอยากถามท่านเรื่องหนึ่ง ข้าคุยกับท่านส่วนตัวได้ไหม เจ้าหญิงสาร ลูกสาว พระสนมหลาน